สวัสดีค่ะ สวัสดีวันเสาร์นะคะ มาเก็บเห็ดดำค่ะวันนี้ ป่าเล็กข้างทางนะ ตรงกันข้ามกับที่เดินเมื่อวานค่ะ วันนี้เรามาฟากนี้ค่ะ มาถึงเข้ามาก็เจอเห็ดดำดอกใหญ่มากนะ ใหญ่มากค่ะ นี่ เหมือนดอกไม้ช่อหนึ่งเลย เห็นไหม เขาขึ้นมานานแล้วนะ ส่วนหนึ่งวายแล้ว แล้วก็เลือกถอนค่ะ รู้สึกว่าทากจะชอบนะเห็ดดำ ทากกินไปก็เยอะ หลายๆดอกก็โดนกินขาดกลางลำเลย กลางลำต้นเลย เพิ่งขึ้นมาก็มี อุ๊ย อันนี้ขอบไปละ เยอะเลยค่ะ วันนี้มีตะกร้ามา2ใบนะ เผื่อแจ็คพอตเห็ด เวลาถอนเราก็จะเลือกถอนแต่ดอกใหญ่นะ เพราะว่าถ้าดอกเล็กเนี่ยมันจะเสียเวลาในการถอนนาน แล้วก็ ดอกเล็กเก็บไม่ขึ้นตะกร้าค่ะ เก็บไปเถอะ มันไม่ขึ้นตะกร้า นี่เต็มเลยค่ะ เห็นไหม ดำไซส์เหลืองค่ะ นี่เหมือนดอกไม้ดอกนึง โอ้ย <laughs> โดนทากกินเห็นไหม กินจนเกือบขาดอ่ะ พอหยิบขึ้นมาขาดเลย อันนี้ริมไปแล้วนะ มันเกิดมานานแล้วค่ะ ริมเริ่มไปละ ก็เลือกเอานะ เลือกเอาดอกที่เขายังดีอยู่ อันนี้ไปแล้วนะ เราจะเอาตรงนี้ ตรงนู้นก็ใช่ เห็ดดำมักจะมองไม่ค่อยเห็นนะผ่านกล้อง แต่ในสถานการณ์จริงก็จะ เห็นลานตาลายตาไปหมดนะ แต่ผ่านกล้องก็จะมองไม่ค่อยเห็น เพราะว่า สีเขาเป็นสีน้ำตาลเนาะ ไม่ใช่เป็นสีเหลืองแบบ เด่นเหมือนเห็ดเหลืองอะ เห็ดเหลืองนี่ดอกเดียวก็เห็น เห็ดเหลืองนี่ดอกเดียวก็เด่น เด่นมาแต่ไกลเลย อันนี้ไปแล้วนะ นี่เยอะเลย วายแล้วก็เยอะนะ เดี๋ยวเลือกถอนเอา ถอนแต่ดอกที่เขายังสวยอยู่ อันนี้ ไม่แน่ใจว่าไปหรือยัง เอามาก่อน เดี๋ยวค่อยพิจารณาอีกทีนึง เมื่อกี้เหยียบโดนหรือเปล่าไม่แน่ใจ อันนี้ไปแล้วนะเนี่ย ไปแล้วเยอะเลยนะเนี่ย มันไม่ค่อยสดแล้วอ่ะ ไม่ค่อยโอละ เป็นป่าสนเปลือกดำนะ ค่อนข้างทึบค่ะข้างในเห็นไหม ค่อนข้างทึบอะ ค่อนข้างมืดน่ะ ไม่แน่ใจว่าจะกล้าเดินเข้าไปไหม มันวังเวงไง มันมืดอะ เดี๋ยวขอตัดขากลุ่มนี้ก่อนนะ หนึ่งกองเนาะ แล้วก็สองกอง สามกอง สี่กองค่ะ เห็นไหม ติดถนนรถวิ่งผ่านมองเห็นเลย วิบากมากกอนี้ นี่ค่ะ โห ทีเดียว ทีเดียวหนึ่งกำมือ เดี๋ยวมีอีกนะ นี่ นี่ค่ะ อุ้ยอีกดอกนึง เอ้า หักเลย นี่ค่ะ อยู่เป็นกลุ่มกลุ่มกอโอ้อันนั้นแค่ดอกเดียว เอาไว้ก่อน เดี๋ยวมาเอาตรงนี้ กลุ่มเป็นก้อน นิ้วแย่นิ้วไปเขี่ยตรงขาให้หลุด นี่ มุมเสียไปแล้วก็เยอะนะ วายไปแล้วก็เยอะนะ ส่วนที่ขึ้นก่อนก็ ไปแล้ว ถอนกอง นี่ ไปแล้วเยอะเลย ได้เหลืองมาหน่อยนึง ดำนำ คลิปนี้มีเวลาเดินน้อยนะ เดี๋ยวจะออกไปทำธุระช่วง ออกเย็นๆกับคุณพ่อเทคจะไปงานวันเกิด ญาติแม่คุณพ่อเทคเนาะ ก็ เก็บกลุ่มนี้เสร็จก็จะเริ่มหาออกแล้วค่ะ มันใกล้จะหมดเวลาละ เวลาไม่เจอเห็ดเยอะก็จะเป็นคลิปสั้นนะ เจอเห็ดเยอะก็คลิปยาวหน่อย เจอเห็ดเยอะๆก็คลิปก็จะยาวแบบเป็นชั่วโมง2ชั่วโมงก็มีนะบางที รู้สึกว่าคลิป2ชั่วโมงจะมีอยู่คลิปหนึ่งค่ะ ก็เลือกชมได้ตามใจชอบเลยนะ ใครชอบคลิปยาวก็ไปหาชมคลิปยาว ใครไม่มีเวลา ก็ชมคลิปสั้น ตามอัธยาศัยเลยค่ะ ชอบแบบไหนก็ชมแบบนั้นเนาะ ในการเก็บแต่ละครั้งก็ไม่ได้วางแผนไว้นะ ว่าจะต้อง เก็บแล้วก็ให้ได้คลิปออกมาเป็นกี่นาทีหรือกี่ชั่วโมง แล้วแต่ค่ะว่าจะเจอเห็ดมากน้อยแค่ไหน เวลาป่าไม่รกมีเวลาเยอะก็จะ ตั้งกล้องเก็บนะ แต่เวลามีจำกัด เวลามีเวลาจำกัด ก็จะถอนค่ะ ก็จะไม่ค่อยโชว์ช่วงตัดขา เพื่อเป็นการ ประหยัดเวลาเนาะ โอ้ย หมวกหลุด หมวกหลุดเลย กองเป็นจุดๆนะ แล้วเดี๋ยวมาไล่ตัดขาทีเดียว อยู่ในพงหญ้าบลูเบอร์รี่ ตอนนี้บลูเบอร์รี่วายแล้วนะ ก็จะเริ่มมองเห็นเห็ด โอ้ยโอ้ยโอ้ย ตกหลุม บริเวณนี้ขาเห็ดไม่ใหญ่ ขาเห็ดไม่ใหญ่ค่ะ เรามาเก็บตามตูดคนอื่นหรือเปล่าเนี่ย เหมือนมีรอยเท้าคน อาจจะมีคนมาเดินไปละ ถึงว่าเดินแล้วไม่ค่อยเจอเห็ดเลยป่านี้ ถึงว่าเดินแล้วไม่ค่อยเจอเห็ด ติดถนนนะ ได้ยินเสียงรถเลย มันเริ่มจะไม่สวยแล้วเนี่ย สีเห็ดกลมกลืนไปกับใบไม้มองไม่ค่อยเห็นเลย มองไม่ค่อยเห็นเลยค่ะต้องเพ่ง ต้องใช้ความพยายามอย่างสูงในการเพ่ง กว่าจะมองเห็นเห็ดนะ มีอีกไหมเอ่ย โห มองเห็นเห็ดลำบากนะเนี่ย มองไม่ค่อยจะเห็นเลย เดี๋ยวไปกองรวมกันแล้วก็ตัดขานะ จะถึงรถละเจอเห็ดเหลืองค่ะ ยังสดอยู่นะ โค้งสุดท้ายก่อนถึงรถ 5 ดอก สรุปผลงานคลิปนี้นะ คลิปสั้นๆได้เห็ดมาหน่อยเดียวนะ เหลืองหน่อยนึงแล้วก็ดำก็นิดนึงค่ะ รถจอดอยู่ตรงนู้นนะ ตรงนู้นนะ เดี๋ยวตัดขาเห็ดเสร็จก็กลับนะคะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะคะ คลิปสั้นๆวันเสาร์ค่ะ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ ป่านี้ไม่หมานค่ะ มาเก็บตามตูดคนอื่น ได้มาหน่อยเดียว ได้มาหน่อยเดียวค่ะ เดี๋ยวจะเปรียบเทียบนะ เปรียบเทียบให้ดูว่าเน่าหน้าตาเป็นไง ดำๆ ดอกนี้นะ เน่าค่ะ อันนี้ดีนะ เดี๋ยวเราก็จะคัดดอกเน่าออกนะ ดอกนี้ก็เสียนะ คัดขยะด้วยค่ะ อันนี้ก็ออกอาการไม่ดีนะ อันนี้ก็ไม่ดี ทยอยตากเตรียมเอากลับไทยนะคะ วิธีการตากก็จะทำแบบนี้นะ ผึ่งตรงนี้1คืน จากนั้นก็ไปอบต่อในตู้อบเห็ด อีกสักประมาณ 4-5 ชั่วโมงนะ นี่ค่ะ แห้งกรอบเลย เห็นไหม แห้งกรอบเลยค่ะ อาจจะมีดอกใหญ่นะ ที่ยังไม่แห้ง 100% บริเวณขาที่มันหนาๆเนี่ยมันอาจจะยังไม่ 100% บริเวณนี้ยังไม่แห้ง 100% เดี๋ยวเราจะอบต่ออีกสัก1ชั่วโมงนะ เพราะว่า เรามีเห็ดชิ้นใหญ่ค่อนข้างเยอะค่ะ ที่ ต้องอบต่ออีกสัก1ชั่วโมงเนาะ อีกประมาณ1ชั่วโมงนะ